อันนี้จะเป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของแบรนด์ YUNCHANNY ค่ะ อยากให้แฟนๆ แล้วก็ชาว ELLE ให้แรงสนับสนุนและการติดตามด้วยค่ะ แรงบันดาลใจมาจาก Chaos Theory ซึ่ง Chaos Theory เนี่ยก็จะพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในภายหลัง ตัวแบรนด์เนี่ยก็นำคอนเซปต์นี้มาใช้ทั้งบนลายผ้า แล้วก็รูปแบบแพทเทิร์นของเสื้อผ้าด้วยค่ะ อย่างเช่นบนลายผ้านะคะ ก็จะเป็นนำสิ่งที่เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราเอามาดัดแปลงให้เกิดเป็นรูปแบบใหม่ๆ รูปทรงใหม่ๆแพทเทิร์นที่เป็น menswear ปกติให้ออกมาเป็นแพทเทิร์นที่ใหม่ ใช้สรีระของผู้สวมใส่เนี่ยเป็นตัวแปรที่จะทำให้ผลลัพธ์ของการใส่เสื้อผ้านั้นๆน่ะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคนด้วยค่ะ คำแรกก็คงไม่พ้นคำว่า soft masculinity แล้วก็คำที่สองก็จะเป็นคำว่า conceptual ส่วนคำที่สามก็จะเป็นคำว่า posh คำว่า youth energy สิ่งแรกที่นึกถึงคำว่า new wave ที่เป็น new wave ของ passion แล้วก็ความสดใหม่ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ออกมาที่แตกต่างจากรูปแบบเดิม ถ้าเป็น youth energy สำหรับตัว fashion industry ของไทยนะคะ เสื้อผ้าที่เป็น menswear ในรูปแบบใหม่ๆ การที่เราดึง cutting ของ classic menswear ออกมาเป็นแพทเทิร์นใหม่ๆ แบบนี้ค่ะ รวมถึงมีการหยอดความเป็น feminine ลงไปในความเป็น masculine อย่างลงตัวด้วยเช่นกันค่ะ